น้องปิมดูดิว่าอุ้ยน้องปิม วี ไอ พี สามแล้วว่าเชฟกำลังจะ วี ไอ พี สี่นะเห็นปะ
เออเออ
อีก หนึ่งพัน เพชรเป็น วี ไอ พี สี่ เดี๋ยวน้องปิมลองดูว่าได้โบนัสอะไรไหมนะน้องลองกดเติมเงินสะสมอ่าไหนเห็นปะได้รางวัลกดรับเลยโอเคนะครับเดี๋ยวสะสมเพิ่มก่อนแป๊บนึงกำลังรวบรวมเพชรนะคนดู สี่พันสองร้อย เพชรละตอนเนี้ยพอนี้ก็รับไปได้เลยครับได้ชุดด้วยว่า อ่ามาดูว่าน้องปิมจะกี่เพชรอ่ะน้องปิมลองทายมาดิว่าตัวเองจะใช้ทั้งหมดกี่เพชร
สองพันห้า
หยุดฟังก่อนนะครับใครอยากเป็นเพื่อนในเกมกับพี่แปมนะสามารถสมัคร วี ไอ พี YouTube ได้เลยเวลาคอมเมนต์จะมีอีโมจิตามหลังเท่ๆด้วยพี่ขอให้น้องอย่าเกลือพี่ว่า สองพันเอ็ด ไปเริ่มสุ่มเลย
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวพี่จบไปละมาดูกันว่าน้องจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับไปเลยกดข้ามเลยเสียเวลาพวกเนี้ยเห็นบอกว่าน้องอยากได้ชุดสีทองมาใส่คู่พี่อะไรอย่างงี้ดิ
โอ้ได้ชิบะด้วย
โอเคต้องภาวนาให้ได้ร้อยโทเค็นอ่ะเจ๊
ยัง
ต้องขอร้อยโทเค็นอ่ะพร้อมลั่นพร้อมลั่น
โอ้ได้อันนี้ด้วยอะไรอ่ะ
เออเอออ่ากล่องศพ
ยังไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ลั่นนะครับยังไม่ลั่นนะขอหน่อยจี
ยังอ่ะ
เอ็ม งบไม่เยอะนะเนี่ยไอดีน้องปีมากงบไม่เพชรไม่เยอะนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาแล้วจะพันเพชรแล้วว่ะพันเพชรแล้วว่ะโอ้โห ไม่มาเลยว่ะเฮีย
ทำไมเธอเหมือนได้เร็วกว่าเขาวะ
เออก็ของพี่ได้สองร้อยโทเค็นเนาะโอ้ยาวไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอู้อีกร้อยโทเค็นเลยว่ะเจ๊ว้าว ว้าวมันจะพอปะเนี่ยอย่าบอกนะว่า สี่พัน เพชรไม่พอเอาดีๆอูเกลือมากเออ
เหลือพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองละ
หมดไปแล้ว สามพัน เพชร
เกินที่เราคาดไว้
เออไม่มีใครทายถูกเลยว่าอ่ะครบแน่ได้ละ
โอเคได้ได้แล้วค่ะ
อ่ะกดแลกได้เลยครับ
ไม่ได้ร้อยเลย
โอ้โหไม่ได้สุ่มอย่างอื่นเลยว่ะ
เด้อ
เอาเลยเหรอ
เอ
เช กดใส่เลยกดใส่เลยกดเปิดแล้วสามสวมใส่เลยเออน้องพิมพ์ได้หมายเลขอะไรอ่ะ เก้าพันหกร้อยยี่สิบแต่ในขอลองอยู่แบบตี้ด้วยกันดินี่คู่รัก Free Fire
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดท่าคู่นี่ไง
ว้าว
นี่นะครับใครมีแฟนพี่ก็ต้องจัดชุดนี้ไปคู่กับแฟนแล้วแหละค่อนข้างจะเฟี้ยวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาปั้นไอดีหลักพี่ต่อนะครับทุกคนคือไอดีหลักพี่อะเพชรค่อนข้างจะเยอะไงของน้องปิมก็คือหมดแล้วนะครับเพราะงั้นคนดูกดไลค์กันมาเยอะๆอันนี้เป็นชุดบอลว่ะทุกคนส่วนตัวพี่ว่า
เท่อยู่นะ
หรอลองลองลองดูลองดูลองดูพี่ว่างั้นงั้นว่ะโอ้โหได้กางเกงเช่าปั๊บปั๊บชุดบอลนี่โทเค็นเอาไว้แลกได้เหมือนกันทีละหกสิบเพชรนะครับเพื่อนๆอ่าไหนวัดมันแลกยังไงอ๋ออู้สามร้อยโทเค็นอย่างแพงอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ขอจัดอันนี้ดีกว่านี่นะครับจารชนผู้มั่งมีอันนี้เป็นสกายวิงก็คือแบบเป็นของใหม่อ่ะแบบเวลาเราเริ่มเกมอ่ะเราเราจะไปนั่งแบบนี้กับเพื่อนงั้นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดเลยละกันนะครับทุกคนมาพร้อมลั่นเลยดีกว่าว่าขอแบบจะเหมาหรือเปล่าวันเนี้ยนะครับปั๊บ แลกได้กล่องมาเก้าเพชรต่อครับสี่สิบเก้าเพชรว่าไง หนึ่งร้อยเพชรว่ายังไงอ๋อกดผิดโอ้โหร้อยเก้าเก้าไม่เหมาได้ปะแต่ไม่เหมาก็ไม่เป็นไรโอ้โห
อันสุดท้ายเลยเหรอ
อันนี้ได้เคียวแปดปีก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้เท่ว่ะพี่แนะนำว่าต้องมีกันจริงๆอันเนี้ยเท่เท่เท่เป็นแบบเป็นรถอะล่าสุดปืนอัพใหม่มาอีกแล้วอันนี้เลเวลหนึ่งตอนยังไม่ใช้เพชรอันนี้เลเวลเจ็ดล่างอัพเกรด เป็นไงดูออกเหมือนปืนไหมน้องปิมว่าเหมือนปืนปะดูออกจริงเหรอเดี๋ยวพี่ให้น้องปิมดูตัวอ่าตอนยังไม่ยังไม่ใส่ skin แล้วแล้วก็จะได้ท่าพิเศษมานะครับเป็นท่านี้เป็นไงท่าพิเศษนี่เอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์ยิง เอฟเฟกต์ปะทะเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่าเพื่อนๆอันนี้ต้องสุ่มเอาเลเวลหนึ่งก่อนนะอันนี้พี่เดี๋ยวพี่เน้นไวๆเลยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าเราจะไปอัพเวลกัน หุ้ย ไม่เหมาว่ะ
เย้
เย้ ไม่เหมาไม่เหมามันก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยในหมวดหมู่ปืนอัพนี่นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันพี่บอกเลยว่าอัปเกรดอ่ะหลักหมื่นเพชรเว้ยอันนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นเลเวลสอง ปึ้มได้แถบชื่อสังหารมาเลเวลสามใช้หกสิบโทเค็น ปึ้มเลเวลสี่ร้อยยี่สิบ อันนี้อันนี้เป็นโทเค็นติดตัวที่พี่มีไงโอเคตอนนี้เราอุ้ยเลเวลห้านี่ใช้เพชรละนี่เห็นปะโทเค็นพี่ไม่พอต้องใช้อีกฮะหมื่นเพชรหรอหมื่นเพชรก็คือเลเวลเต็มหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเพชรจัดเลยดิวะ อืมมาแล้วเฮีย เลเวลหกสี่ร้อยโทเค็น นี่ครับโมเดลใหม่ร่างสมบูรณ์เลยเนี่ยปะแล้วก็เลเวลสุดท้ายหกร้อยโทเค็นจะได้ท่าพิเศษใหม่มา อืม
การเบอร์
เป็นไงใส่สุดใส่เต็ม โอเคเดี๋ยวพี่ใส่ท่าพิเศษไปด้วยไปไปแอคไปแอคคนในโซนฟรีสไตล์อะไรเงี้ยคนดูครับถ้าใครได้ติดตาม stream พี่อ่ะจะรู้เว้ยว่าพี่อ่ะเลเวลแปดร้อยแปดสิบแปดเพราะว่าพี่สุ่มเรือทองนะทุกคนไม่ได้รู้ป่ะว่าพี่ใช้ไปกี่เพชรประมาณ สองหมื่น มาเดี๋ยววันเนี้ยก็คือมันมันเรียกว่า Booyah Pass นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ครับมันจะรีทุกเดือนอันนี้เดือนนี้จะเป็นเหมือนแบบชุด
ครับผม
Skibidi อ่ะเนี่ยเนี่ยก็คือเหมือนเรายิ่งเล่นยิ่งได้ของรางวัลในเกมอ่ะเจ๊
อ่า
เห็นปะก็จะปลดล็อกตามเลเวลอะไรแบบเนี้ยเดือนนี้พี่ก็ว่าจะทำแปดร้อยแปดสิบแปดเหมือนกันเดี๋ยวเราปลดล็อกกันก่อนเลยครับหกร้อยสามสิบเพชรปลดล็อกไปเลย ฮึบปลดล็อกแล้วหกครั้งนี่ครับเป็นไงปลดล็อกปุ๊บได้รางวัลปั๊บเดี๋ยวพี่แปมขอจัด
น่ารักอ่ะ
ชอบตัวไหนชอบตัวไหนตัวนี้ไหม
อันอันแรกนะ
โอเคแลกไปเลยงั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ขอใช้เพชรในการปลดล็อกเลยนะเพื่อนๆนี่ไงอีกเจ็ดร้อยเพชรอ่ะปลดล็อกไปเลย เลเวลหนึ่งร้อยละเพื่อนโอเคเนี่ยทุกคนครับก็คือเลเวลหนึ่งร้อยสองอ่ะมันมีการสุ่มเรือทองได้ไงเนี่ยเจ๊บางคนหมด สามแสน สี่แสนเพชรนะไอเรือทองเนี่ยก็คือมันมันเรียกว่าสกายวิงเหมือนกับอันนี้เลยเหมือนกับอันนี้ที่เราสุ่มกันก็คือมันมันคืออันเดียวกันก็คือสกายวิง
ครับผม
แค่นี้จะเป็น skin อันนี้
เป็น skin รถนะเป็น skin เรือ
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวพี่ลองอยากสุ่มเรือทองไงอยากสุ่มเรือทองไงขอลองอีกสักห้าสิบกล่อง หนึ่งพัน เพชรไปเลยโอ้โห โคตรเกลืออุ้ยของขวัญพามแบบใหม่ว่ะทุกคนถ้าเปิดตัวด้วยว่ะฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรใครมันจะไปอยากได้วะ
เฮ้ย อุ้ยเขาอยากได้เท่อะ
ฮะเธออยากได้เหรอ
ใช่อยากได้เท่อยู่นะดูหน้าดิ ดำแดงอะ
โอ้โห
อยากได้อยู่นะ
เชี่ยพี่ว่าแม่งแพงกว่าสุ่มเองนะเนี่ยใครมันจะไปอยากได้วะ
แล้วก็มีเพชรเหลือตั้งสองหมื่นแปด
โอ้โหบวกหนึ่งพันหัวใจโอ้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแม่งอยากได้ของแพงว่ะส่งไปละ
เขาไม่ต้องใช้เพชรตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับกดเปิดรับได้เลยเจ้
เราทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ นี่ไง ไหนลองมาดูมายืนตี้ดิรับพี่ดิ น้องพิมพ์เหลือแค่ท่าเปิดตัวยังไม่มีอ่ะอืม
ใช่ ก็คือเป็นอย่างกับดาราเนาะ
เป็นไงเป็นไงโอเคน้องตามพี่นะน้องเดินตามพี่นะเดี๋ยวพี่เน้นแบกให้เฮ้ยชุดเฟี้ยวว่ะชุดเราในเกมเฟี้ยวกันว่ะทำไมของพี่เป็นสีทองวะของน้องพิมพ์เป็นสีขาวเออเป็นคู่กันเลยว่ะเฟี้ยวว่ะเฮ้ย
เอ้า
รับหนึ่ง
ไม่ทันไรกูตุยอีกละ
ระวังโล่งๆไงหนู หลับสอง เอาน้องอยู่กับพี่นี่ซ้ำมันนี้ซ้ำมันนี้ซ้ำมันนี้เจ๊พันยายังพันยายัง อืม
คนยิง
หมดเว้ยมาดิมาดิ
ชนะแล้วนี่เย้
มาหนึ่งสามแอคเลยไงเฮ้ยตรงนี้มีที่ดูปลานะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยมีปลาวาฬด้วยนะ โอเคนะครับสำหรับปั้นไอดีน้องปิม อี พี สามจบไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยว อี พี สี่นะครับน้องปิมจะได้เติมกี่เพชร
กดไลค์กันมาเยอะๆนะ
โอเคครับผมฝันร้ายเอ็นผีฝันดีเอ็นผีครับ
แล้วเจอกัน